แม่เบสคำสิงห์สงสารสาวเบสมาก งานนี้รับงานหนักจนป่วย ล่าสุดแม่ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์อย่างคุณแม่อ้อยสาวนีได้โพสต์คลิปวิดีโอของลูกสาวตัวน้อย อย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์ซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเอ็นดูลูกสาวมากๆ เพราะนอนหลับในกอง โดยวันนี้สาวเบสได้มาถ่ายละครเรื่อง รักคุณเท่าช้าง ซึ่งถ่ายละครกับหนุ่มโพลนั่นเองค่ะ โดยทุกคนจะได้ทราบว่าสาวเบสป่วยเนื่องจากทำงานอย่างหนักและพักผ่อนน้อย จนติดคูฟีเวอร์มาถ่ายละครเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้คุณแม่อ้อยก็เอ็นดูลูกสาวมาก และได้ใส่ข้อความประกอบคลิปนี้ไว้ว่า ทุกวันนี้หลับง่ายมากเบสคำสิงห์ไม่หลับในรถก็หลับที่กอง แม่อยากมีเบสคำสิงห์หลายๆคนเหลือเกินลูกเอ้ย สงสารมาก แต่งหน้าเข้าลูกเอ๋ย ซึ่งงานนี้คุณแม่อ้อยก็ได้มาอัปเดตอาการป่วยของสาวเบส โดยได้ระบุว่าอัปเดตอาการป่วยน้องนะคะ ตอนนี้ไข้ขึ้นแต่ต้องถ่ายให้เสร็จคิวสุดท้ายสี่ทุ่ม ถึงบ้านเดี๋ยวอัดยาพรุ่งนี้นัดกอง หกโมงครึ่ง ต่อเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรียกได้ว่าสงสารสาวเบสแบบสุดๆ ที่ต้องวิ่งงานอย่างหนัก ทั้งงานถ่ายละครติดต่อกันถึงสองเรื่องรวมไปถึงการถ่าย YouTube ที่สาวเบสก็ไม่เคยละทิ้งเลยสักนิด ยังไงก็ขอให้คุณแม่อ้อยช่วยดูแลคิวงานของสาวเบสดีๆหน่อยนะคะ เป็นห่วงสาวเบสมากๆเลย กลัวป่วยหนักเหมือนครั้งก่อนนั่นเองค่ะ จนไม่มีแรงทำอะไรนั่นเอง หวังว่าครั้งนี้ขอให้หนุ่มแพทริกมาทำคะแนนดูแลสาวเบส เช้าถึงเย็นถึงมั่นใจค่ะว่า เวลาที่สาวเบสต้องการคนที่ดูแลมากที่สุดก็ตอนที่สาวเบสอ่อนแอแบบนี้นั่นเอง ยังไงก็จีบติดแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปาวริศ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ